ส่วนของห้องนี้นะครับก็คือทางคุณลูกค้าเนี่ยใช้สเปคเดิมของเขาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเบื้องผนังนะครับกระเบื้องพื้นอะไรประมาณนี้เลย หรือไม่ว่าจะเป็นตัวของเคาน์เตอร์ครัวนะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ใช้ของเดิมไปหมดเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของแค่ซ่อมแซมนะครับหลังคาฝ้าแล้วก็ไฟนะครับเพราะว่าในส่วนของหลังคาเนี่ย น้ำรั่วนะครับห้องโถงนะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยก็คือซ่อมแซมแค่พื้นเท่านั้นเองนะครับเดิมทีนะครับพื้นในตรงนี้เป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับและทีนี้พื้นเนี่ยก็คือระดับเนี่ยจะเท่ากันทั้งบ้านเลยในของชั้นหนึ่งก็คือจะเท่ากับห้องน้ำแล้วก็พื้นเทอร์เลทางเดินเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ไปรีวิวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าในส่วนนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นพื้นปาเก้แต่ว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยได้รื้อพื้นปาเก้ออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ สวัสดีครับผมสุขุมสอแสงทองการช่างนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านส่วนตัวซอยเพชรเกษม 21 หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ต้องบอกก่อนว่าบ้านส่วนตัวของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับมีอายุมากกว่า 50 ปีแล้วนะครับเพราะว่าทางคุณลูกค้าแจ้งว่านะครับอยู่ตั้งแต่ทางรุ่นแม่ของคุณลูกค้าเลยนะครับแล้วก็มาสู่รุ่นลูกก็คือทางคุณลูกค้านั่นเองนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเก่าแก่มากๆตั้งแต่ผมเกิดเลยนะครับก็คือทางคุณลูกค้านะครับได้ติดต่อกับทางบริษัทเรามานะครับว่าจะให้เข้ามาช่วยดูภายในบ้านให้หน่อยนะครับว่าต้องซ่อมแซมอะไรบ้างนะครับแล้วก็รีโนเวทอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับก็จะมีการซ่อมแซมในบางจุดนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านของคุณลูกค้ากันแล้วนะครับในส่วนด้านหลังของผมนะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยได้มีห้องเดิมเอาไว้นะครับก็คือ เดิมทีเนี่ยก็จะเป็นห้องนะครับที่ขยายมาจากในตัวบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็คือทางคุณลูกค้าของเราเนี่ยได้ซ่อมแซมหลังคานะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าหลังคารั่วนะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยจึงได้เปลี่ยนหลังคาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทางเราเนี่ยก็จึงซ่อมแซมให้นะครับในส่วนของหลังคานะครับ หลังคาตรงนี้นะครับจะเป็นหลังคาเมทัลชีท PU foam นะครับแล้วก็จะมีฝ้าฉาบเรียบนะครับอยู่ด้านในนะครับแต่ว่าในส่วนนี้โครงสร้างเดิมนะครับของคุณลูกค้านะครับจะเป็นหลังคาลอนคู่ซึ่งทำให้ระยะจันทันแล้วก็ระยะแปรเนี่ยของเราเนี่ย มันค่อนข้างห่างนะครับเราจึงเสริมโครงสร้างเหล็กเนี่ยเข้าไปให้นะครับก็คือจะมีจันทันนะครับเหล็กจันทันแล้วก็เหล็กแปรนะครับแล้วก็ในส่วนของเหล็กอาเสเนี่ยบางส่วนนะครับมาต่อกันที่รางน้ำนะครับรางน้ำเนี่ยก็จะใช้สเปคของบริษัทเลยนะครับจะใช้เป็นขนาด8นิ้วนะครับก็คือสเปคบริษัทเลยระบายน้ำไม่เร็วนะครับน้ำไม่ล้นนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของท่อ PVC นะครับขนาด3นิ้วนะครับก็คือจะเป็นสเปคบริษัทเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่กันที่ห้องต่อเติมข้างในกันแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าห้องเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าจะถูก fix มาจากตัวบ้านนะครับของห้องชั้น2นะครับจึงทำให้เนี่ยเราต้อง drop หลังคาลงมานะครับแต่ว่าในส่วนนี้เดิมทีเนี่ย ห้องเนี่ยต่ำกว่านี้อีกนะครับก็คือหัวเกือบชนเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเรา ดีดโครงสร้างขึ้นไปให้นะครับได้ในระดับเดียวเท่านั้นนะครับก็ประมาณ10 เซนโดยประมาณนะครับ 10-15 เซนไม่เกิน20 เซนนะครับในส่วนนี้นะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเราใช้โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเสริมโครงสร้างเหล็กนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับก็จะมีพวกเหล็กจันทันเหล็กแปร อาเสนะครับเหล็กอาเสอะไรประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็ติดตั้งหลังคาเมทัลชีท PU โฟมให้นะครับเพราะว่าตัวเมทัลชีท PU โฟมเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงใช้เมทัลชีท PU โฟมนะครับเพราะว่าตัวแผ่นหลังคาเนี่ยครับน้ำหนักจะไม่เยอะนะครับเราจึงนิยมใช้ในส่วนของการต่อเติมห้องขึ้นมาหรือใช้โครงสร้างเดิมนะครับถ้าจะเป็นพวกหลังคาลอนคู่อะไรประมาณนี้ครับผมมองว่าจะทำให้ห้องเนี่ยหนักเกินไปนะครับแล้วก็จะทำให้โครงสร้างเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับผมแนะนำนะครับใช้ตัว Metal Sheet PU Foam ดีกว่านะครับต่อมานะครับในส่วนของห้องนี้นะครับก็คือทางคุณลูกค้าเนี่ยใช้สเปคเดิมของเขาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระเบื้องผนังนะครับกระเบื้องพื้นอะไรประมาณนี้เลยหรือไม่ว่าจะเป็นตัวของเคาน์เตอร์ครัวนะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ใช้ของเดิมไปหมดเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของแค่ซ่อมแซมนะครับหลังคาฝ้าแล้วก็ไฟนะครับเพราะว่าในส่วนของหลังคาเนี่ย น้ำรั่วนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเลยนะครับจึงทำให้ฝ้าเนี่ยก็พังเหมือนกันเราก็จะเปลี่ยนให้แค่ตัวหลังคาแล้วก็ฝ้านะครับแล้วก็ตัวไฟฝังฝ้าเท่านั้นเองครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนอื่นกันต่อครับถัดมานะครับเรามาอยู่ในส่วนของห้องน้ำกันแล้วนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับเราซ่อมแซมอะไรกันไปบ้างนะครับก็คือ1เลยในส่วนของตรงนี้นะครับหน้าต่างเดิมทีเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นผนังทึบเลยนะครับทางคุณลูกค้านะครับ request มาว่าอยากให้มีอากาศถ่ายเทบ้างนะครับเพราะว่าตัวบ้านเดิมเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างต่ำนะครับแล้วจะทำให้เนี่ย ตอนอยู่ภายในบ้านเนี่ยค่อนข้างอับนิดนึงนะครับ ทางคุณลูกค้าเนี่ยจึงติดตั้งหน้าต่างนะครับ ให้เราติดตั้งหน้าต่างบานสไลด์แบบนี้นะครับ ตรงนี้ถามว่าอากาศถ่ายเทไหมผมมองว่าอากาศถ่ายเทนะครับ เพราะว่าตรงนี้ติดตั้งหน้าต่างบานสไลด์นะครับ สไลด์สลับนะครับ สามารถสไลด์ได้ 2 บานเลยนะครับ แล้วก็จะมีมุ้งลวดให้ 1 ชุดนะครับ ตรงนี้สามารถกันแมลงเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ถามว่าอากาศถ่ายเทไหมผมมองว่าอากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็สว่างขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีหน้าต่างเนี่ยผมมองว่าถ้าเรามีไฟแค่นี้ จากที่ ผมมองดูนะครับ ค่อนข้างมืดนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับ เดิมทีนะครับห้องน้ำตรงนี้นะครับ พื้นเนี่ย ยกระดับเนี่ยเท่ากับตัวพื้นทางเดินตรงนี้เลยนะครับ ทางบริษัทนะครับจึงทำการ drop พื้นให้นะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยเวลาเราอาบน้ำหรือเราทำอะไรในห้องน้ำอย่างเช่นว่าซักผ้าหรืออะไรเงี้ยนะครับ จะทำให้น้ำเนี่ยไหลออกมานะครับ แต่ว่าในส่วนเนี้ยทางเราเนี่ยจึง drop พื้นไว้ให้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันล้นออกมาจากห้องน้ำนะครับ ในส่วนนี้เราก็ทำการสกัดกระเบื้องใหม่นะครับ แล้วก็ปูพื้นให้ใหม่นะครับ ในส่วนของพื้นนะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ในบางจุดเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ renovate ทั้งหมดนะครับ จะ renovate แค่ซ่อมแซมเท่านั้นเองนะครับ ถัดมานะครับ ในโซนนี้นะครับผมได้มายืนอยู่ที่ห้องโถงกันแล้วนะครับ ห้องโถงนะครับทางคุณลูกค้าเนี่ยก็คือซ่อมแซมแค่พื้นเท่านั้นเองนะครับ เดิมทีนะครับพื้นในตรงนี้เป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับ และทีนี้พื้นเนี่ยก็คือระดับเนี่ยจะเท่ากันทั้งบ้านเลยในของชั้นหนึ่งก็คือจะเท่ากับห้องน้ำแล้วก็พื้นเทอร์เลสทางเดินเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ไปรีวิวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นพื้นปาเก้แต่ว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยได้รื้อพื้นปาเก้ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ แล้วก็ปรับระดับพื้นขึ้นมานะครับ ก็คือเราจะปรับขุยหนูขึ้นมานะครับ เพื่อให้ได้ระดับประมาณ 5 เซนถึง 10 เซนนะครับ โดยประมาณตามความต้องการของทางคุณลูกค้าเลย แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ทางเราเนี่ยก็ทำการปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลย กระเบื้องในส่วนนี้นะครับจะเป็นขนาด 40 คูณ 40 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเงานะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยว่าเราชอบแบบเงาหรือแบบด้านหรือแบบว่าผิวขรุขระผิวเรียบอะไรเนี้ยครับ ผิวหยาบ โดยประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของคุณลูกค้าหลังนี้นะครับ เพราะว่าทางคุณลูกค้านะครับก็จะไม่ได้รีโนเวท ใหม่ทั้งหมดเลย ก็จะมีการซ่อมแซมแค่บางจุดเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าผมมองว่าตัวบ้านสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าที่จากมองดูบ้านโครงการใหม่ๆเนี่ยถ้าที่ผมไปรีวิวมาเนี่ยคือค่อนข้างทรุดอย่างมากเลยสำหรับตัวบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าบ้านเก่าๆเนี่ยสมัยประมาณ 30 ปีขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าบ้านเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับ ก็จะมีแค่ซ่อมแซมเนี่ยบางจุดอย่างเช่นพวกหลังคาอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจรีโนเวทซ่อมแซมแบบนี้นะครับ ทางบริษัทเราเนี่ยก็รับทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซ่อมแซมเล็กน้อยเนี่ยทางบริษัทเราก็รับทำเหมือนกันนะครับ เหมือนกับของคุณลูกค้าหลังนี้เลยนะครับ แบบนี้เราก็รับทำนะครับ ซ่อมแซมไม่เยอะ หรือรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเนี่ยเราก็รับทำแต่ว่าถ้าสร้างบ้านเนี่ยทางบริษัทเราเนี่ยยังไม่รับทำครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 088-1044-888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ